อาจารย์เอตัวเอง โอเคผมก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม Bbank Oppa กับเกม Minecraft โอ้โห กลับมาทำแล้วนะ แป๊บหนึ่ง จำไม่ได้ว่า part ที่เท่าไหร่แล้ว เดี๋ยวดูแป๊บ ตอนนี้ก็ part ที่ 15 แล้วนะ ที่ โคตรนาน โอเค วันนี้ผมจะมาสร้างบ้านโมเดิร์นตามที่น้องเขาบอกกันนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยนะ ไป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 โอเค เดี๋ยวเราจะมาขึ้นโครงบ้านกันก่อนเลยนะครับผม ฮึบ สูงประมาณนี้ 4 บล็อกพอ แล้วก็ทำให้มันเป็น 8 บล็อกนะ ข้างบน ผมขอย้ำอีกรอบว่าคลิปผมไม่ใช่คลิปสอนสร้าง เพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดกันนะครับ ไปทำกันต่อดีกว่า 2 3 4 5 6 7 8 เอาให้ได้ 8 นะ ชึบ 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 แล้วก็ ทำเป็นแบบนี้นะครับ 1 2 3 4 5 5 บล็อกพอ ไม่สิ ต้องเรียกว่า 4 บล็อก ประมาณนี้ แล้วก็เอาเพิ่มมาอีกตรงนี้ โอ้โอ้โอ้อะไร ใครอัพคลิป ชึบ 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 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ไม่โดน เอาลงมาแบบนี้ ตรงนี้ก็เอาไว้ทำสำหรับเป็นประตูนะครับผม ปิดตรงนี้ไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวผมเอาบล็อกกระจกมาผิด เอ๊ะ เดี๋ยวถูกแล้ว โอเค ถูกแล้ว ถูกแล้ว ใครจะเป็นบล็อกกระจกแบบไหนก็ได้นะ แล้วแต่ความชอบเลย ใส่บล็อกกระจกเข้าไป ฮะ แล้วก็ทำเป็นหลังคาเนาะ เฮ้ย เลย ชุบชุบชุบ โอ้ย เลยอีกแล้ว แบบนี้ ประตูเอาเป็นแบบไหนก็ได้แล้วแต่ความชอบนะครับ ผมเอาแบบนี้ โอ้ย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 นิ้วมันปัดแรงไปหน่อย แล้วก็ทำอีกชั้นนะ 1 2 3 4 ชึบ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 แล้ววะ โอเค แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ อ่าฮะ แล้วก็เอาทำแบบเดิมเลย อ่ะ เอา ผมไม่ได้อธิบายต้องนานเนาะ อาจจะแบบมีติดขัดหน่อยก็ขอโทษด้วยเนาะ ไม่ได้ทำมาต้องนานเลย ชึบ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  มาต่อกันแบบนี้ แล้วก็ทำแบบเดิมเลย อันนี้มันจะเพิ่มมานะ เอ้ย เดี๋ยว ผมวางผิดนี่หว่า ชึบ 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 ให้มันเหลือตรงนี้ไว้บล็อกหนึ่งนะครับผม มันก็จะได้แบบนี้ แล้วก็ต่อไปก็ทำเป็นที่ตั้งเสาเนาะ แล้วเพิ่มตรงนี้มาหน่อย เอาทุบเละหมดเลย แบบนี้ ตรงนี้เดี๋ยวจะทำเป็นระเบียงเนาะ แต่ว่ายังไม่ทำ โอเค เดี๋ยวค่อยทำที่หลัง โอเค ต่อไปเราก็มาทำส่วนของด้านนี้นะครับผม ก็เป็นแบบเดิมเลย เป็นแบบกระจกเนาะ โอเค ทำเหมือนเดิมเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 10ก็ได้นะ 9 10 ชึบ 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 ตึ๊บ ตึ๊บ โอเค ปิดตรงนี้ ให้มันอะไรนะ สมดุลกัน <laughs> แบบนี้ เดี๋ยว ผมทำอะไรผิดไปวะ อ๋อ ผมรู้แล้ว ผมทำอะไรผิดไป ที่จริงอะมันถูกแล้ว <laughs> แต่ผมแค่มึนเฉยๆ โอเค เนี่ยมันถูกแล้ว แต่ผมมึน <laughs> โอเค ใส่กระจกไป เอ้ย เดี๋ยวลืมทำพื้น ไม่ได้แล้วเนี่ย เอาเฮ้ย พื้นพังหมดเลย โอเค แล้วก็วางกระจกไปเลย โอเค แล้วก็ทำเป็นแบบเดิมเลยเนาะ ก็ถ้าผมทำอะไรที่มันแปลกๆไปก็อย่าสงสัยนะ ผมเพิ่งกลับมาทำ <laughs> อาจจะดูแบบ รั่วๆหน่อยก็ ขอโทษด้วยเนาะ แต่จะกลับมาทำเรื่อยๆแหละครับผม ผมกลับมาทำเรื่อยๆแล้ว เพราะว่า เดี๋ยวฝีมือตกอะเนาะ ผมก็ชอบสร้างอยู่แล้วแหละ แต่ผม ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่หมดไอเดียในการทำบ้านเนาะ โอเค ถ้าเป็นตรงส่วนตรงนี้ก็ หลังบ้านก็อุดไปเลย ไม่ต้องทำกระจกเนาะ ถ้าทำแล้วเดี๋ยวมันแบบบ้านมันดู ทะลุปูโป่งเกินไปมันไม่เป็นส่วนตัว <laughs> เรียบร้อย โอเคครับผมก็ เอ๊ะ เดี๋ยวผมควรทุบไอ้ตรงนี้ออกนะ เพราะว่ามันเกินมาบล็อกหนึ่งนะครับ อ่ะ ทุบออก แล้วก็ปิดไปเลย ข้างนอกก็เริ่มดูเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะ เฮ้ย ผมลืมใส่พื้นตรงนี้ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้เอามาเพิ่มมาบล็อก หนึ่งดีกว่า เอามาแบบนี้ สแลบเนาะ พูดผิด ไม่ใช่บล็อก แต่เป็นสแลบ เอาสลับเติมไปเลย เดี๋ยวๆเติมผิดต้องเติมตรงนี้ โอ้ยโอ้ยโอเค โอเค ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงเนาะ ผมจะใช้เป็น ไม้ เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช้เป็นอันนี้ อันนี้อันไหนวะ <laughs> ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ โอเค แบบนี้ เนาะ ผมลืมปิดด้วยหลังคานะ โอเค เดี๋ยวปิดด้วยหลังคาก่อน ชึบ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  โอเค ปิดหลังคาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ทำพื้นเนาะ บล็อกนี้น่าจะ work นะ ก็สวยดีเนาะ มันไม่ใช่บล็อกหิมะใช่ไหม โอเค ไม่ใช่ โอเค ผมก็จะสร้างเป็นประมาณนี้เนาะ ว่าแต่สลาม เองมาบังฉาก ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาตกแต่งกันเลยเนาะ ตรงนี้ผมจะทำเป็นที่นั่งเล่นเนาะ ข้างนอก ก็เอามาเป็นโต๊ะ แบบนี้ โอเค แล้วก็อันนี้ที่นั่ง ตรงนี้ก็จะเป็น ยังไงดี เอาเป็นแบบนี้แล้วกันเนาะ เฮ้ย เฮ้ย <laughs> มือลั่นอีกแล้ว เฮ้ย เป็นคนละบล็อกเลย เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน อาจจะเอาเป็นโซฟาเนาะ แบบนี้ ต่อไปเดี๋ยวเราไปตกแต่งข้างในกันดีกว่าเนาะ อันนี้เดี๋ยวค่อยแก้ <laughs> โอเค ไป เราไปตกแต่งเข้าไปเข้าไม่ได้วะ โอเค โอเค มา เนี่ย ตรงนี้ผมจะทำเป็นชั้น2เนาะ ตรงนี้มีแค่ชั้นเดียวนะครับผม เอาไว้ดูวิวอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวผมทำพื้นก่อนแล้วกัน อ่ะ ในเมื่อทำพื้นบ้านเสร็จแล้ว เอ๊ะ ตรงนี้ยังมีหญ้าอยู่ ในเมื่อทำพื้นบ้านเสร็จแล้วต่อไปก็โคมไฟเนาะ เดี๋ยวผมเอาตกแต่ง เอา มาเป็นแท่นแบบนี้เลยก็ได้เนาะ ตามความสะดวกครับ แล้วแต่ ผมเป็นคนสร้างแบบง่ายๆเนาะ ไม่เอาอะไรมาก แต่มันก็ไม่ได้เละอะไรขนาดนั้น ถ้าจะให้ทำนะ เอานี้ออกก่อนดีกว่าผมว่า เพราะตรงนี้มันต้องเป็นบันไดนะ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมเลย ตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำเป็น โซฟาแล้วกัน เอา2ที่เลยแล้วกันนะ โอเค แบบนี้ เดี๋ยวผมตกแต่งตรงนี้เป็นไอ้นี่ดีกว่า ต้นไม้ แบบนี้ ต่อไปเราก็ทำเป็นชั้น2นะครับผม อึ๊บ เดี๋ยว ขอทำแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็วางนี้ นี้ โอเค เรียบร้อย ชั้น2ของเรา แล้วก็ออกไป โอเค ชั้น2ก็ ทำพื้นเลย โอเค เราก็ทำ ทางเดินนะ เอาเป็นแบบไหนดี ทางเดิน ถ้าเป็นแบบนี้ก็ได้นะ หัวจะติดไหมเนี่ย โอเค หัวติด <laughs> แบบนี้ก็ได้ เราก็ทำเป็นห้องไปเลย ข้างบนนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะครับผม ก็ตกแต่ง ตรงนี้ก็เอาเป็นที่เก็บของแล้วกัน อ่ะฮะ ตรงนี้ก็ทำเป็นห้องครัวก็ได้เนาะ ใครจะตกแต่งยังไงก็ได้นะครับผม ผมเอาแบบเนี่ยแหละ เรียบง่ายเรียบง่าย อ่าฮะ เดี๋ยวผมต้องเอามาตรงนี้ดีกว่า โอเค แบบนี้ เอาออกเลยดีกว่า แบบนี้ ตกแต่งด้วยพรม ผมชอบสีฟ้านะ โอเค เฮ้ย ยังไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้เลย โอเค เรียบร้อย เปลี่ยนแล้ว ข้างในก็จะเป็นแบบว่า มีอะไรให้ดูนะ ใครอยากจะตกแต่งแบบไหนก็ โอ๊ย ใครอยากจะตกแต่งแบบไหนก็ ตามสบายนะครับผม เตียงสีฟ้า แล้วก็เอาหันเป็นแบบนี้ดีกว่า แล้วก็เอาเป็นที่ตั้งโชว์ อะไรประมาณนี้ โคมไฟ ใส่ไปเลย สว่างสว่าง อู้ ถ้าน่าจะสบาย อ่ะ เอาผมวาง ให้มันดูดีหน่อย ตรงนี้เป็นอะไรดี นั่งเล่นก็ได้ อ๋อ โอเค เรียบร้อยครับ ฝีมือผมอาจจะตกไปนะ ก็ขอโทษด้วยแล้วกัน เดี๋ยว ยังไงซะผมก็ต้องมาทำอีก ผมก็จะพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆเนาะ โอเคครับผม ก็จบกันไปแล้วสำหรับ สร้างบ้านโมเดิร์นเนาะ คือผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอก เวลามาสร้างด้วยตัวเองคือแบบว่า สร้างแบบ ยังไงอะ แบบคิดเองไม่ได้ดูตามแบบเนี้ยมันก็เลยแบบยากๆหน่อยเนาะ ก็ขอโทษด้วยนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็กด กดกระดิ่งด้วยนะ โอเค บ๊ายบาย ใครอยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์ ไว้ที่ใต้ล่างคลิปได้เลย โอเค บ๊ายบาย